ล่าสุด เพจทหารหลังกองพัน ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอสุดระทึก ที่แสดงให้เห็นเหตุการณ์เผชิญหน้าระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ซึ่งกำลังพยายามรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนประเทศไทย แม้ว่าภายในคลิปวิดีโอนี้จะไม่มีเสียงสนทนา แต่เพียงแค่ดูจากท่าทางและอากัปกิริยาของทหารทั้งสองฝ่าย ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความตึงเครียด และความขัดแย้งที่อาจปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ ทหารไทยมีท่าทีเข้มแข็ง เดินเข้าไปขัดขวางอย่างแน่วแน่ ทหารกัมพูชาแสดงท่าทีแข็งกร้าวไม่ยอมถอยง่ายๆ บรรยากาศตรึงเครียดราวกับพร้อมปะทะกันได้ทุกวินาที คำถามที่เกิดขึ้นคือ ไทยจะอดทนได้นานแค่ไหน จะถึงจุดที่ต้องปกป้องอธิปไตยด้วยมาตรการเด็ดขาดหรือไม่ ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนระอุอีกครั้ง ความตึงเครียดระหว่างทหารไทยและกัมพูชา เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หลังจากเกิดเหตุการณ์ทหารกัมพูชาล้ำเส้นแดน พร้อมท่าทีแข็งกร้าวและการยั่วยุอย่างต่อเนื่อง แม้ทางฝั่งรัฐบาลไทย จะออกมาแถลงการยืนยันว่า ทุกอย่างยังอยู่ในภาวะปกติ ไม่มีอะไรน่ากังวล แต่ในพื้นที่กลับเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง ทหารไทยที่ประจำการตามแนวชายแดน ต่างรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทหารกัมพูชา แสดงพฤติกรรมก้าวร้าว ไม่เพียงแค่เคลื่อนกำลังพล เข้าใกล้เส้นเขตแดนไทยโดยไม่เกรงใจ แต่ยังมีการติดอาวุธหนัก และแสดงท่าทีไม่เป็นมิตร แหล่งข่าวภาคสนามเผยว่า นี่ไม่ใช่แค่การลาดตระเวนตามปกติของกองทัพเขมร แต่เป็นการรุกล้ำที่จงใจ รายงานระบุว่า ทหารกัมพูชาหลายหน่วย เข้าประชิดพื้นที่พิพาท บางจุดมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมอาวุธหนัก กระทั่งเกิดการเผชิญหน้ากัน แบบไม่เป็นทางการขึ้นหลายครั้ง ทหารไทยเองก็ไม่ยอมให้สถานการณ์ลุกลามเกินควบคุม กองกำลังเฉพาะกิจถูกส่งลงพื้นที่ พร้อมรับมือกับการกระทำที่เป็นการคุกคามอธิปไตยของไทย แม้เสียงปืนยังไม่ดัง แต่ความเดือดพล่านใกล้จุดแตกหักเต็มทีแล้ว หลายฝ่ายมองว่าเหตุการณ์นี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่ซ่อนเร้นมานาน ไทยและกัมพูชา มีประวัติความขัดแย้งเกี่ยวกับพรมแดนมาต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนที่ทั้งสองฝ่ายต่างอ้างกรรมสิทธิ์ ทหารไทยในแนวหน้าให้ข้อมูลว่า ฝ่ายกัมพูชาเพิ่มปริมาณกำลังพล และมีการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์อย่างผิดปกติ ในขณะที่รัฐบาลไทยยังคงพยายามลดกระแสความตึงเครียด ทหารในพื้นที่กลับเห็นต่าง เพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้สงบสุขอย่างที่ถูกประกาศ ยิ่งไปกว่านั้น ข่าวกรองจากแนวชายแดน ยังบอกเป็นในว่า อาจมีผู้มีอำนาจในกัมพูชา อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวเหล่านี้ ขณะนี้ทหารไทยถูกสั่งเตรียมความพร้อมระดับสูงสุด ทุกกองกำลังได้รับคำสั่งให้อย่าเป็นฝ่ายเริ่ม แต่ถ้าถูกล้ำเส้น ต้องตอบโต้ให้ถึงที่สุด สถานการณ์ระอุขึ้นทุกขณะ ความเงียบงันของรัฐบาล อาจกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ หากยังไม่มีมาตรการเด็ดขาด ความขัดแย้งชายแดนอาจลุกลาม กลายเป็นศึกใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ล่าสุด ชายแดนกลับมาเดือดอีกครั้ง เพจทหารกัมพูชาแฉคลิปทหารไทยบุกถึงจุดพักทหารกัมพูชา ลั่นพื้นที่นี้เป็นของไทย สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชากลับมาร้อนระอุอีกครั้ง เมื่อเพจโซเชียลของฝ่ายทหารกัมพูชา
ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง
ได้เผยแพร่คลิปปะทะเดือด
ที่คุณทำเนี่ยท้ายแปลงเกษตรเนี่ย
ซึ่งอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ
ลุกล้ำ ให้ไปรื้อออก
โดยในคลิปแสดงให้เห็นภาพทหารไทย
ใครทำให้ไปรื้อออก
เคลื่อนกำลังเข้าไปถึงแนวกั้นเขตแดน พร้อมยื่นคำขาด
ชี้หน้าอย่าชี้หน้า
ต่อกลุ่มทหารกัมพูชาที่กำลังพักผ่อนอยู่ในจุดพัก จากคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ ทหารไทยได้เข้าไปเผชิญหน้ากับทหารกัมพูชาโดยตรง พร้อมออกคำสั่งชัดเจนให้ฝ่ายตรงข้ามทำการรื้อเพิงพักที่ทหารกัมพูชาสร้างขึ้น รุกล้ำดินแดนประเทศไทย จุดพักดังกล่าว ถูกสร้างขึ้นโดยทหารกัมพูชา และพวกเขาใช้เป็นที่หลบแดดพักผ่อนระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แต่ปัญหาใหญ่คือ จุดพักนี้อยู่ในเขตแดนของไทย ทหารไทยที่อยู่ในพื้นที่ระบุว่า
มาลุกลามที่
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในบริเวณนี้
ไทยแล้ว เดี๋ยว
โดยก่อนหน้านี้
ตอนนี้ไทยประท้วงไปแล้ว
มีการตั้งจุดพักชั่วคราวหลายครั้ง
และสิ่งที่เกิดขึ้น
และบางแห่งถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นที่ตั้งประจำไปโดยปริยาย เมื่อสถานการณ์ลุกลามเกินควบคุม
อย่าไป นอนอีก
ทหารไทยจึงต้องเข้าไปขับไล่ พร้อมยืนยันอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนไทย หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ ทางกัมพูชาได้ออกมาให้ข้อมูลโต้กลับทันที โดยอ้างว่าทหารไทยเป็นฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลง
อันนี้อย่าไปซีเรียสนะ ซีเรียสมากเลย
และเคลื่อนกำลังข้ามแดนเข้าไปยังพื้นที่
บอกเอาไหมนะ
ที่กัมพูชาถือว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของตนเอง สื่อกัมพูชาบางสำนักถึงกับพาดหัวแรงว่าไทยแสดงอำนาจข่มขู่ ขณะที่ฝ่ายไทยกลับมองว่านี่เป็นอีกหนึ่งความพยายามของทหารกัมพูชา ในการสร้างกระแสกดดัน เพื่อเรียกร้องสิทธิเหนือพื้นที่พิพาท หากพิจารณาสถานการณ์ที่เกิดขึ้น คลิปดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่หมักหมมมายาวนาน ไทยและกัมพูชาเคยมีความขัดแย้งเรื่องพรมแดนมาตลอดหลายสิบปี โดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนที่ยังไม่มีการปักปันเขตแดนอย่างชัดเจน นักวิเคราะห์มองว่าฝ่ายกัมพูชาอาจกำลังทดสอบความอดทนของไทย ขณะที่โซเชียลมีเดียอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือโหมกระแสความขัดแย้ง แม้ว่าทางรัฐบาลไทยจะยังคงพยายามควบคุมสถานการณ์ และลดระดับความตึงเครียด แต่สำหรับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้า สถานการณ์ในพื้นที่ไม่ได้สงบอย่างที่ใครหลายคนคิด แม้เสียงปืนยังไม่ดังขึ้น แต่ความเงียบสงบนี้อาจเป็นเพียงพายุที่กำลังก่อตัว ทุกสายตาต่างจับจ้องว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจะพัฒนาไปในทิศทางใด หากการเผชิญหน้าเหล่านี้ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องโดยไร้การควบคุม
ที่เมาอยู่ไหม
อาจไม่นานเกินรอที่เสียงกระสุนจะมาแทนที่เสียงคำเตือน
จะได้คุยได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง
ไทยควรใช้วิธีการทูต
ที่คุณทำอ่ะใต้แปลงเกษตร อย่ารื้อไปอีก
หรือแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวกว่านี้
ให้ไปรื้อออก
หลังจากเพจของฝ่ายทหารกัมพูชา
ทำให้ไปรื้อออก
ได้เผยแพร่คลิปปะทะคารมตึงเครียด ซึ่งในคลิป
อย่าชี้หน้า
เผยให้เห็นช่วงเวลาที่ทหารไทยเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับทหารกัมพูชา พร้อมออกคำสั่งให้พวกเขารื้อเพิงพักออกจากพื้นที่ชายแดนที่ถูกระบุว่าเป็นของไทย ภายในคลิป วินาทีที่ทหารไทยเดินเข้าไปปะทะสายตากับทหารกัมพูชา ภาพที่เห็นได้ชัดคือ สีหน้าของทหารกัมพูชาเจือนลงทันที หลายคนมีอาการสับสน และไม่มั่นใจเมื่อถูกกดดันให้ต้องออกจากพื้นที่ โดยทหารไทยใช้ถ้อยคำที่ชัดเจน
ไม่ได้
สั่งให้พวกเขาถอนตัวออกจากจุดพัก
พวกคุณเนี่ยลุกลานที่
ที่ถูกสร้างขึ้นล้ำเส้นแดนไทย
ไทยแล้วก็
แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายกัมพูชาจะไม่เข้าใจ
ตอนนี้ทำประท้วงไปแล้ว
หรือแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ ข้อความที่ทหารไทยพูดไปนั้นชัดเจนว่า
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้ ตรงนั้น
พื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้เขตแดนของไทย
พักแปลงเกษตร
และจุดพักที่ถูกสร้างขึ้นถือเป็นการรุกล้ำอธิปไตยของชาติ
แปลงอย่าเป็น
ขณะที่โซเชียลกัมพูชาลุกเป็นไฟ โจมตีไทยว่า รังแกและหาเรื่อง หลังจากที่เพจดังกล่าวของกัมพูชา เผยแพร่คลิปนี้ออกไป กลับกลายเป็นว่า
อันนี้อย่าไปซีเรียสนะ
ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนมากไม่พอใจ
ซีเรียสมากเลย
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า ทหารไทยเป็นฝ่ายบุกรุก และพยายามก่อกวนทหารของพวกเขา บางคนถึงกับกล่าวหาว่า ทหารไทยเข้าไปหาเรื่องโดยไม่มีเหตุผล แต่นี่คือคำถามสำคัญ ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่ม ใครกันแน่ที่รุกล้ำพื้นที่ของอีกฝ่ายมาตลอด ในขณะที่คนกัมพูชาบางส่วน พากันออกมาโจมตีไทย แต่ข้อเท็จจริงจากคลิปนั้นชัดเจนว่า ทหารไทยเพียงต้องการปกป้องเขตแดนของตนเอง ไม่ได้ต้องการยั่วยุหรือเริ่มความขัดแย้งแต่อย่างใด ทหารไทยในคลิปพูดภาษาไทยชัดเจนว่า ให้รื้อจุดพักออกไป เพราะพื้นที่ตรงนี้เป็นของไทย แต่ดูเหมือนว่าทหารกัมพูชาจะทำเป็นไม่เข้าใจ
อย่าไปชี้หน้า ที่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้
หรือไม่สนใจคำสั่งดังกล่าว
ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง ที่คุณทำละท้ายแปลงเกษตรเนี่ย
และยังคงใช้โซเชียลมีเดีย
อย่ารุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
สร้างกระแสกดดันกลับมาทางฝั่งไทย
តែចូល មកផុត ដងតិច
ให้ไปรื้อออก
สถานการณ์ที่ตึงเครียด
ជើងនោះទៀត ត្រូវ ហើយណាអត់មានចេះទេណា
จุดพักเล็กๆอาจ
ใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាក់គ្នា
กลายเป็นชนวนใหญ่
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ អត់មានឃើញមកពៀន ចេះទៀតទេណា
แม้ว่าเหตุการณ์ในคลิปอาจดูเหมือนเป็น
មក មុនមក
ชี้หน้าอย่า
เพียงการ
ទៅរាយការណ៍
ชี้หน้า
ปะทะคารมเล็กๆระหว่างกำลังทหาร
ប្រាប់ មានមកឆាវឆាវចេះទេណា
พูดอะไร
ตามแนวชายแดน แต่หลายฝ่ายมองว่า
មក ជា រายงาน
นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้น
บอกก็
មកចេះ ចេះ
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
ហ៎
เมาอยู่ไหม
วาง
อย่าไปชี้หน้า
ពី មក
ที่เมาอยู่ไหมผมจะได้คุยได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีเพิง ที่คุณทำละท้ายแปลงเกษตรเนี่ยอย่ารุกล้ำเข้าไปอีกนะครับ
តែចូលមកផុត ដងតិច ជើងនោះទៀតត្រូវហើយណាអត់មានចេះទេណា
ให้ไปรื้อออก ใครทำให้ไปรื้อออก
ប្រាប់ទៅ ប្រាក់គ្នា
อย่าชี้หน้า
ហើយក្រោយ អត់មានឃើញមកពៀនចេះទៀតទេណា
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้า
មកមុន មកទៅ រាយការណ៍ប្រាប់មានមកឆៅឆៅចេះទេណា
พูดอะไร
พูดอะไรวะ ว่ากำลังจะมาบุกแบบนี้
មក ជាអី រายงาน
บอกก็ด้วยอย่าชี้หน้า คุยกันดีๆ
វាគ្មានខ្វះទេ
ប្រាប់ថាមកឲ្យតំណមកមុន
ហើយមកនិយាយចឹងមកវាមកចេះវាដែរប្រាប់
មកលើក្រោយមកតាំង មកទៀត
ว่า
មក ជាអី រายงาน
บอกมาเลยพูดมาเลย
มันไม่ได้ลุกลานพวกคุณน่ะลุกลานที่นี่ลุกลานประเทศไทยแล้วก็มาตีต่างเป็นของคุณ เดี๋ยว ตอนนี้ไทยประท้วงไปแล้ว และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ขอให้รื้อออก ตรงนั้น เพิงพักแปลงเกษตรให้รื้อออก ย้ายแปลงหรืออย่าไปแขวนเปนอนอีกนะครับ
ហើយ
ใครประกาศเปให้รื้อออก
ឯង ចេះទេ
ទុកឲ្យមេដោះស្រាយពួកមេ
ប្រាប់ថាមេដោះស្រាយរោ
និយាយតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយនិយាយខ្មែរ
อ่ะ
បាញ់និយាយថៃដាក់ជាមួយ
โอเคตรง อันนี้อย่าไปซีเรียสนะวันนั้นน่ะซีเรียสมากเลย
อะไร
นะ หนุ่มบอกไม่ต้องซีเรียสเครียดขนาดนั้น
ไม่พูดจา ไม่พูดเขมรเหมือนกัน
โอเคตรง แค่นี้
ទៅវិញនាំគ្នាទៅអត់មាន អក ទេទៅយើងនៅតាមព្រំដែនដូចគ្នាថ្នាក់ដឹកនាំគេអ្នកចាត់ចែងខាងលើទៅបានអីទេ
แดดมันร้อน
แปลว่าอะไร
ហើយចង់និយាយពីថៃក៏ដោយតែពួកអញមួយអាចចេះខ្លាចទេវិញថ្ងៃនេះទៅ
แปลทันบอก
ទៅទៅអូខេទៅ
ล่าสุดเพจ Facebook ชื่อดังเป่าบุญจุนได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์พร้อมข้อความที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนายกอ่อนกลาโหมห่วยเป็นที่มาที่ทำให้ทหารเพื่อนบ้านกลางเป็นกำลังใจในความสุภาพแต่เข้มแข็งของทหารหารไทยการพยายามรุกล้ำที่ของทหารกัมพูชาด้วยการแอบเนียนเข้ามาใช้พื้นที่ของไทย นำมาซึ่งความตึงเครียดแถบชายแดนประเทศไทย มีรายงานหลายครั้งว่า ทหารกัมพูชาคอยยั่วยุทหารไทยตลอด ครั้งนี้ก็ทำอาการเท้าเอว ชี้หน้าแบบไม่มีมารยาท ส่วนคนแปลก็ไม่กล้าแปลให้ฟังว่า ลูกพี่ของมันพูดอะไรบ้าง โพสต์ของเพจเปาบุญจุน ไม่เพียงแต่เปิดเผยเหตุการณ์จากคลิปดังกล่าว แต่ยังมีข้อความที่พาดพิงถึงรัฐบาลไทยอย่างตรงไปตรงมา ข้อความนี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจของประชาชนบางส่วน ที่มองว่ารัฐบาลไทยขาดความเข้มแข็ง และเป็นเหตุให้ทหารกัมพูชากล้าทำพฤติกรรมเช่นนี้ ไม่ใช่ครั้งแรก ที่มีรายงานเกี่ยวกับการยั่วยุของทหารกัมพูชา มีรายงานในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาว่า ทหารกัมพูชาล้ำแดนไทย โดยอ้างว่าเป็นเขตแดนไม่ชัดเจน มีการตั้งจุดพัก โดยพลการบนฝั่งไทย โดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน การปะทะเชิงวาจาและท่าทางดูถูก กับทหารไทยอย่างต่อเนื่อง การใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือบิดเบือนข้อเท็จจริงและปลุกระดมประชาชน ฝ่ายไทยต้องอดทนแค่ไหน แล้วจะถึงจุดแตกหักหรือไม่ สิ่งที่หลายคนกำลังจับตามองคือ ทหารไทยมีความอดทนอย่างสูง ในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ลักษณะนี้มาโดยตลอด แต่คำถามคือควรอดทนต่อไปหรือไม่ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ